สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel Oak Shy วันนี้ผมมีคดีจะมาเล่าให้ฟัง จะเป็นคดีอะไร และคนร้ายจะเป็นใคร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้กันด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ คดีที่มีการขโมยข้อมูลของโรงงาน และมันกลับมีการสูญเสียเกิดขึ้น ซึ่งฆาตกรไม่ใช่คนที่ขโมย และฆาตกรคือใครกันแน่ ในโคนันตอนที่ 931 กับตอนที่มีชื่อว่าพยานคือเครื่องจักรกล และเรื่องมาเริ่มจากว่าลุงโมริ รัน และโคนันได้มาที่โรงงานแห่งนี้ ซึ่งที่ลุงโมริต้องมา ก็เพราะมีการจ้างวานจากโรงงาน ให้มาสืบหาตัวคนร้ายที่ขโมยเอาข้อมูลของโรงงานไปขาย ซึ่งข้อมูลที่ว่ามันก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่สามารถนำไปขายได้ และคนที่น่าสงสัยก็คือทานิสกิ เป็นคนงานของโรงงานนี้ ซึ่งมันก็น่าสงสัย เพราะว่าการที่จะขโมยของออกไปจากโรงงานนี้ มันต้องผ่านเครื่องตรวจจับโลหะ และถ้าจะโยนออกจากหน้าต่างก็อาจจะเสียหายได้ ซึ่งหน้าต่างของชั้นหนึ่งก็ไม่ได้มีหน้าต่าง เพราะต้องการ save อุปกรณ์ไม่ให้โดนแสงแดด ซึ่งลุงโมริก็ได้ซุ่มรอเพื่อจับตาดู ว่าใครเป็นคนที่จะเข้ามาขโมย แต่แล้วโคนันที่จมูกดีเกินไป ก็ได้กลิ่นแก๊สรั่ว ซึ่งมันก็ได้มีเสียงสัญญาณเตือนดังสนั่นโรงงาน และทุกคนที่อยู่ในโรงงานกับลุงโมริก็ได้มารวมตัว และได้พังประตูเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งก็พบว่าแก๊สรั่วเพราะท่อแก๊สมันหัก และก็ได้พบศพของทานิสกิ และหลังจากนั้นไม่นานสารวัตรเมงุเระกับหมวดทากางิก็ได้เข้ามาเพื่อตรวจสอบภายในห้องที่เกิดเหตุ และสารวัตรเมงุเระก็ได้เล่าถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่าทานิสกิขาดอากาศหายใจตาย เพราะว่ามีรอยถูกรัดที่คอ และมีรอยเชือกที่มือ เนื่องจากพยายามขัดขืน แล้วก็ได้เจอกับเชือกที่ยาวประมาณ 30 เมตร ที่อยู่ใต้หน้าต่างของห้องนี้ ตรงพุ่มไม้สวนหย่อม ซึ่งนี่อาจจะเป็นอาวุธในการสังหาร และนอกจากนั้นท้ายทอยของผู้ชายคนนี้ก็ยังมีเลือดออกอีกด้วย ซึ่งสารวัตรก็ได้เจอกับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ที่อยู่ในกระเป๋าของทานิสกิ ซึ่งลุงโมริก็สันนิษฐานว่าทานิสกิน่าจะสมรู้ร่วมคิดกับใครสักคน และเกิดการหักหลังเลยถูกฆ่า ซึ่งโคนันก็ได้ทำการสืบเบาะแสทั้งหมด จนได้รู้ความจริง และโคนันก็ไม่รอช้าที่จะยิงเข็มยาสลบใส่ลุงโมริในตอนที่อยู่กับสารวัตรเมงุเระ แล้วก็ได้บอกสารวัตรให้ช่วยเรียกทุกคนมาฟังการไขคดีของเขาที และพอทุกคนมารวมตัวกัน ลุงโมริก็ได้บอกว่าคนร้ายตัวจริงไม่ใช่ทานิสกิ แต่ความจริงแล้วทานิสกิต้องการจะจับคนร้ายด้วยตัวเอง ซึ่งคนร้ายที่ขโมยก็คือผู้ชายคนนี้ เขาเตรียมการทุกอย่าง โดยเอาชิ้นส่วนของที่ขโมยเอาไปซ่อนในห้องที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปปลดล็อกหน้าต่างเอาไว้ เพื่อที่จะเข้ามาในห้องนี้ได้แบบง่ายๆ แล้วก็เอาเชือกคล้องไว้ที่ท่อแก๊ส จากนั้นก็เอาปลายเชือกทั้งสองสอดผ่านช่องพัดลมระบายอากาศ และให้เชือกถูกทิ้งลงไปที่ข้างล่าง และการที่จะทำให้เชือกยาวถึงข้างล่าง ก็ต้องใช้เชือกที่ยาว 30 เมตร เพื่อที่เวลาขโมยของเสร็จ จะสามารถดึงเชือกจากข้างล่าง และเก็บเชือกโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยของหลักฐาน และพอถึงเวลาเลิกงาน เขาก็ทำทีเป็นว่ากลับบ้าน แล้วก็แอบกลับมาที่โรงงาน เพื่อมารออยู่ข้างล่างหน้าต่างของห้องนี้ แล้วจากนั้นก็ทำการปีนผนังมาที่หน้าต่าง ที่เขาทำการปลดล็อกไว้ก่อนหน้านี้ และได้เข้ามาในห้อง ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์หนูตัวนี้ ที่กำลังพ่นหมึกใส่รองเท้าเขา เพื่อทิ้งหลักฐานในการชี้ตัวคนร้าย เพราะทานิสกิเจ้าของที่สร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ ได้เข้ามารออยู่นานแล้ว พอเขารู้ว่าจะมีการมาแอบขโมยของ เลยรีบค้นหาชิ้นส่วนที่ถูกขโมยไป แล้วก็ซ่อนตัวรออยู่ในห้องนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กัน ซึ่งทานิสกิก็ถูกผู้ชายคนนี้ทุบตี จนมีเลือดออกที่ท้ายทอย ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ตกใจ เลยรีบหนีออกจากนอกหน้าต่าง และเขาก็ทำการปีนลงไป แต่ปรากฏว่าการขึ้นลงที่บ่อยเกินไปทำให้ท่อแก๊สที่ถูกเชือกคล้องเอาไว้ เกิดการรับน้ำหนักไม่ไหว จนมันได้หักไป แต่ผู้ชายคนนี้ก็เกือบจะร่วงลงไปตาย แต่รอดมาได้ เพราะในตอนที่ท่อแก๊สหักทานิสกิได้จับเชือกเพื่อช่วยเขาเอาไว้ แต่เขาก็รับน้ำหนักไม่ไหวเหมือนกัน จนทำให้เชือกรัดคอ แล้วค่อยๆถูกเชือกลากตัวเขาลอยขึ้นไปข้างบน ซึ่งหลักฐานที่ชัดเจนมันก็ได้อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดแล้ว และนี่ก็คือคดีที่ไม่ได้มีฆาตกรที่จงใจจะฆ่า แต่มันเป็นการเสียชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเพราะคนคนหนึ่งที่เป็นหัวขโมย